เหตุผลที่ผมนายวีรพันธ์ มาไลยพันธ์ ขอขึ้นเวทีพูดวันนี้เพราะผมเป็นผู้เสียหายจากพฤติกรรมของนายกแพทองธาร เหตุเพราะผมเป็นทายาทรุ่นที่สองของพญาศรีสหเทพคุณตาผมและคุณหญิงทองอยู่วิริยะสิริ คุณยายผม โดยผมเกิดแต่มารดาคือคุณทรงศรีวิริยะสิริบุตรของท่านทั้งสองกับนาวาเอกสติมาลัยพันธ์ พญาศรีสหเทพคือข้าหลวงต่างพระองค์ผู้รับมอบอำนาจเต็ม ไปเจรจาแลกคืนเมืองจันทบุรีและเมืองตราดจากฝรั่งเศส ใช้เวลาเจรจาต่อรองยาวนานกว่า10 ปี ท่านได้รับยศสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่ 6 เป็นพญามหามาตยาธิบดีเป็นองคมนตรีและเป็นอุปราชภาคตะวันตกดูแลมณฑลราชบุรีและจังหวัดชายแดนภาคตะวันตก
เอายังไงเพราะมันเบี้ยวเบี้ยว ต้องกำกับ
ป้องกันการลุกรานจากอังกฤษ ที่ลุกเข้ามาทางด้านนี้ ในสมัยรัชกาลที่ 5 นั้น สยามได้ทำสัญญาครั้งสุดท้ายคือสนธิสัญญา 1907 เพื่อแลกคืนจังหวัดตราด
เดี๋ยวใครต่อหม่อมหลวง ก็
โดยระบุเขตชัดเจนว่า
อ้าวเหรออันนี้
เป็นพื้นที่เกาะกูดไว้ด้วย โดยสยามจะต้องยอมเสียพระตะบองศรีโสพลและเสียมราชไป เพื่อให้ได้จังหวัดที่มีประชากรเป็นคนไทย
กำกับธงให้สวยก่อนถ้ามันเป๋ไปเป๋ไปจะเอายังไง
และได้น่านน้ำไทยกลับคืนมา ดังเช่นที่เป็นในปัจจุบัน
มันเลี้ยวไปเลี้ยวมา เนี่ยถ้าเราไม่กำกับ
ดังนั้นสุดเขตประเทศไทยตรงนี้ คือชายฝั่งทะเลที่ลากเป็นเส้นขนานคือเส้นลุงจากยอดสูงสุดเกาะกูดเข้ามายังชายฝั่ง เป็นหลักเขตแดนเริ่มต้นทางบก
ขอบพระคุณครับผม
แต่หลักเขตนี้ปัจจุบันคือหลักเขต 73 ถูกเร่ย้ายผิดจากกำหนด ที่นายสนธิสัญญากินแดนล้ำเข้ามาในไทยเกือบ2 กิโลเมตรดังทุกวันนี้ มีรายละเอียดที่เราต้องต่อสู้ นำกลับคืนให้ถูกต้องในโอกาสต่อไป หลักฐานเขตแดนด้านติดเขมรนี้ผมได้มีโอกาสนำเสมอต่อองค์กรสำคัญของชาติเช่น กรรมาธิการทหารวุฒิสภา คณาจารย์โรงเรียนเสนาธิการทหาร และล่าสุด แก่คณาจารย์โรงเรียนนายร้อยจปรเขาชะโงกนครนายกเมื่อวันที่ 24 เดือนนี้ ข้อมูลชุดนี้นักเรียนนายร้อยจปรทุกคนคือนายทหารบกไทยทุกคน จะได้รับทราบรับรู้และต่อสู้กันต่อไปในอนาคต การขึ้นเวทีในวันนี้ ประเด็นหลักที่ผมจะนำมาพูดคือ เราต้องการขับไล่นายกแพทองธารชินวัตร ออกจากอำนาจการปกครองประเทศไทย เหตุผลที่กลุ่มผมได้แก่อาจารย์หม่อมหลวงวรรณวิภาจรูญโรจน์ท่านแม่ทัพกนกเนตรคเวสนะและคุณวีระสมความคิดได้นำมาแจ้งแก่พี่น้องประชาชนและรัฐบาลแพทองธารเป็นประเด็นที่มีเหตุผลแตกต่างจากกลุ่มอื่น กล่าวคือนายกแพทองธารทำความผิดร้ายแรงที่เป็นผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศชาติยิ่ง ด้วยนายกแพทองธารโดยการบงการของนักโทษชายทักษิณชินวัตร ประกาศใช้ MOU 43 และ MOU 44 โดยที่ MOU 43 นั้น มีผู้ที่พบว่าเป็นอันตรายร้ายแรงคนแรกคืออาจารย์หม่อมหลวงวรรณวิภาจรูญโรจน์ประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว ท่านได้พบว่า MOU 43 บ่งระบุว่าให้ใช้แผนที่1:200,000ของฝรั่งเศสในการปักปันเขตแดน ที่รัฐบาลไทยกำลังเจรจาอยู่กับฝ่ายเขมรในขณะนั้น จนกระทั่งถึงปัจจุบัน นายกแพทองธารยังมีการตกลงกับเขมรที่จะใช้ MOU 44 ซึ่งละเมิดพื้นที่ไทยทางน้ำด้านทิศใต้เกาะกูด ซึ่งจะทำให้ไทยสูญเสียพระราชอาณาจักรและทรัพยากรทางน้ำมูลค่ามหาศาล เรา มีหลักฐานสำคัญ ที่จะชี้แจงรายละเอียดในเรื่องนี้ว่า ประการแรก MOU 43 พร้อมแผนที่ฝรั่งเศส เหตุประการต่อมาคือ MOU 44 เป็นเอกสารที่ผิดพลาดในตัวมันเอง และเป็นโมฆียกรรมสัญญาไม่สามารถนำไปใช้ได้ กล่าวคือ MOU 43 ระบุให้ใช้แผนที่ของฝรั่งเศสจัดทำหลักเขตทางบกไว้ในข้อ 1 วงเล็บคอโดยอ้างว่าเป็นแผนที่อันเกิดแต่สนธิสัญญา 1904 และ 1907 นั้น พบว่าเป็นแผนที่ซึ่งตระหนักชัดกันแล้วว่าเป็นสิ่งอันตรายต่อรัฐสยามคือประเทศไทยปัจจุบัน ดังนั้นสิ่งที่เป็นอันตรายเสียหายต่อสยามคือไทยนั้น ย่อมนำมาใช้ไม่ได้เพราะขัดต่อบทบัญญัติข้อ 3 ต่อท้ายสนธิสัญญา 1907 มีความโดยย่อที่ขออ่านสัญญาให้ฟังณที่นี้ว่า รัฐบาลฝรั่งเศสจะมีประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงเส้นพรมแดนที่ได้ตกลงยินยอมกันไว้นี้แล้ว การที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงกันนี้ถึงโดยว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรอย่างไรก็ดีจะต้องทำไม่ให้เป็นที่ล่วงล้ำเสียประโยชน์ของรัฐบาลสยามด้วย อันนี้สำคัญมากที่สุดครับข้อนี้เพราะว่าตามความในสนธิสัญญาข้อนี้แสดงว่าแผนที่ซึ่งฝ่ายฝรั่งเศสทำขึ้นมาแต่ฝ่ายเดียวและทำให้รัฐบาลสยามคือฝ่ายไทยเสียหายหรือเสียประโยชน์ย่อมจะนำแผนที่นั้นมาใช้ไม่ได้ขัดต่อตัวสัญญาครับ แผนที่ฝรั่งเศสนี้ยังขัดต่อกฎหมายสากลอีกบทหนึ่งด้วย คือสนธิสัญญาแวร์ซาย 28 มิถุนายน ค.ศ. 1919 ความว่า เมื่อเกิดความแตกต่างกัน ในเรื่องการปักปันเขตแดนระหว่างตัวบทของสนธิสัญญากับแผนที่ให้ถือตัวบทไม่ใช่แผนที่เป็นสำคัญ อานุสงส์ของสนธิสัญญาแวร์ซาย 29 มิยค.ศ. 1919 นี้ เคยมีผลต่อ ชาวไทยมาแล้วคือแต่เดิมจากเหตุการณ์รศ. 112 ที่ทำให้ไทยเสียแม่น้ำโขงรวมไปถึงเกาะแก่งกลางแม่น้ำโขงซึ่งเคยตกเป็นของฝรั่งเศสทั้งแม่น้ำ แต่เมื่อสิ้นสงครามโลกครั้งแรกนั้นไทยได้เข้าร่วมสงครามในฐานะฝ่ายพันธมิตรและเป็นฝ่ายร่วมชนะสงครามโลกทำให้ไทยได้สิทธิตามสนธิสัญญานี้จึงได้เขตแดนมาอยู่ที่ร่องน้ำลึกกลางแม่น้ำโขงตามหลักสากล และยังได้เกาะแก่งฝั่งเรากลับคืนมาอย่างถูกต้องอย่างที่เป็นทุกวันนี้ครับ โดยเหตุผลถึงสองประการนี้ย้ำชัดแล้วว่า แผนที่1:200,000ของฝรั่งเศสขัดต่อ ตัวบทท้ายสนธิสัญญา 1907 และสนธิสัญญาสากลคือสนธิสัญญาแวร์ซาย 28 มิถุนายน ค.ศ. 1919 จึงสรุปเป็นที่แน่นอนว่านำมาบังคับ ใช้ฝ่ายไทยไม่ได้ อีกข้อต่อมาคือ MOU 44 ซึ่งเป็นหนังสือสัญญาลุกลี้ลุกลนทำแบบลิงล้างก้น กลายเป็นเอกสารที่ทำผิดพลาดกลายเป็นตลกหลวงระดับโลกไปแล้ว กล่าวคือ MOU 44 เป็นหนังสือข้อตกลงระดับประเทศต่อประเทศ แต่เอกสารแผนที่สำคัญซึ่งต่อท้ายสัญญานี้จะเข้าทำลงอักษรกำกับเส้นรุ้งหรือเส้นและติจูผิดพลาด ตลอดทั้งแนว จึง ทำให้อ่าน ตำแหน่งพิกัดไม่ได้และให้ทำให้ตัวสัญญานั้นอ้างอิงอ้างถึงใช้ไม่ได้ ตามกฎหมายนั้นถ้ามีแผนผังแผนที่ต่อท้ายสัญญาเฉยๆโดยตัวสัญญาไม่ได้กล่าวถึงหรืออ้างใช้แผนผังแผนที่นั้นก็ไม่มีความหมายแต่อย่างใด แต่ถ้าในตัวสัญญานั้นอ้างถึงอ้างใช้แผนที่แผนผังนั้นก็ย่อมทำให้ตัวสัญญานั้นใช้ไม่ได้ไปด้วย เราตรวจพบว่า MOU 44 นี้มีการกล่าวอ้างใช้หลายครั้งหลายแห่งด้วยกันตามเอกสารที่นำมาแสดงนี้ดังนั้น MOU จึงเป็นเอกสารที่นำไปใช้งานไม่ได้ สื่อมวลชนหรือท่านที่สนใจหลังเวทีประเดี๋ยวขอดูเอกสารหลักฐานได้นะครับ สรุปว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยนำโดยนายกแพทองธารได้เอา MOU 43 MOU 44 รวมถึง แผนที่1:200,000 ทำโดยฝรั่งเศสฝ่ายเดียวไปใช้โดยมีเจตนาจะแบ่งแยกพระราชอาณาจักรไทยทางน้ำด้านทิศใต้เกาะกูดให้แก่กัมพูชาเป็นการกระทำความผิดร้ายแรงแต่ตามกฎหมายอาญาแล้วยังแก้ตัวได้ว่าเป็นความผิดที่กระทำโดยความประมาทเลินเล่อโทษอาจจะเบาลงได้ แต่เมื่อมีการประกาศสาธารณะห้ามใช้เพราะเป็นเอกสารที่เป็นโมฆียะสัญญาทางกฎหมายในวันนี้แล้ว มันผู้ใดบังอาจนำไปใช้ มันผู้นั้นจะต้องโทษตามมาตรา 119 โทษคือจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตผู้นั้น แต่ความผิดลักษณะนี้สมัยโบราณนะครับโทษเป็นอย่างไรครับประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรหนักกว่าปัจจุบันครับ ความผิดดังที่กล่าวมาแล้วนี้พวกเราชาวไทยที่รักชาติรักแผ่นดินมีความเห็นพ้องต้องกันว่านายกแพทองธารเป็นผู้กระทำความผิดต่อความมั่นคงของชาติโดยการใช้ MOU 43 MOU 44 และแผนที่ระยำของฝรั่งเศสจำเป็นต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นการอัปยศมัวหมองต่อการเป็นผู้นำฝ่ายบริหารของไทยต่อไปสวัสดีครับ